นายกเศรษฐายืนยันตัวเลขผู้ถูกจับเป็นตัวประกันตามที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการและเป็นตัวเลขเดียวกับทางอิสราเอล ทั้งนี้ขอส่งกำลังใจให้ทีมงานทุกฝ่ายเพื่อช่วยเหลือคนไทยค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์กรณีมีประเด็นสงสัยถึงจำนวนคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันในประเทศอิสราเอลจากเหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณตะวันออกกลาง โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีชี้แจงว่าได้ตรวจสอบกับหน่วยงานความมั่นคงกระทรวงการต่างประเทศและสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟแล้ว ทราบว่ายังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าตัวเลขผู้ถูกจับกุมตัวมีจำนวน ห้าสิบสี่ คน ทั้งนี้คาดว่าตัวเลขดังกล่าวเป็นการรวมตัวเลข สาม กลุ่มได้แก่ หนึ่ง กลุ่มที่ถูกจับ สอง กลุ่มที่เสียชีวิตแล้วและ สาม กลุ่มที่สูญหาย ดังนั้นนายกรัฐมนตรีจึงยืนยันการรายงานของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟสถานะณวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ามีคนไทยถูกจับกุมเป็นตัวประกันทั้งหมด สิบแปด คนซึ่งเป็นจำนวนที่ได้รับการยืนยันจากทางการอิสราเอลด้วย